สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนาจะพามาพบกับในส่วนของฟาร์มโชคกิตติฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มเลี้ยงแพะสวยงาม ซึ่งวันนี้เรามาเที่ยวที่ฟาร์มของน้องเขา แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูแพะข้างบนนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน นี่ทางเดินของน้องแพะก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อให้เขาเดินได้เท้าของเขานะคะ จะได้ไม่ต้องลื่นตกลงไป ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องเจ้าของฟาร์มโชคกิติฟาร์มนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะได้แนะนำในวิธีการแล้วก็แนวทางในการเลี้ยงแพะแล้วก็มีความคิดยังไงที่คิดจะเลี้ยงแพะแบบนี้นะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับรบกวนช่วยแนะนำหน่อยครับ ว่าตอนนี้น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไนท์ครับ
น้องไนท์ค่ะ น้องไนท์คิดยังไงครับที่มาสร้างฟาร์มแพะแบบนี้ครับ
คือ เลี้ยงมานานแล้วครับคือว่าย้ายจาก ที่กรุงเทพมาอยู่นี่ครับ
อืม
คือที่นู่นมันมีปัญหาเรื่องสถานที่ น้ำท่วมบ่อย ก็เลยตัดสินใจมาซื้อที่แล้วก็มาได้แฟนที่นี่ด้วย
เลี้ยง อ่า
ก็เลยย้ายลงมาทำฟาร์มที่นี่เลย วิธีการเลี้ยงที่นี่ก็กินอาหารวันละสองมื้อครับ มื้อเช้าประมาณ9 โมง เนี่ย
อืม
9 โมงแล้วก็จะให้มันก็จะกินอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันไปเย็นๆมื้อเย็นก็จะเป็นหญ้า ต้นกล้วยสับกล้วยเถื่อนเนี่ยแถวนี้มันเยอะ
อ๋อ โอ้
ทางปาล์มก็คืออาหารที่หาได้แถวเนี้ยคือประหยัดเราไม่ต้องไปซื้อ
ใช่อืม ใช่เพราะว่าเคยเห็นเป็นหญ้าเนาะที่เขาเลี้ยง
ใช่หญ้ากล้วยสับ
อืม
กล้วยเถื่อนเนี่ยเอามาสับแล้วก็ทางปาล์ม
อืม ค่ะ
คือมันก็ลดต้นทุนได้เยอะ เราก็ใช้แค่อาหารนี้หนึ่งมื้อแล้วก็เป็นอาหารอันนี้เขาจะเรียกเป็นอาหารข้น
อืม อ๋อ
เป็นพวกอาหารเกี่ยวกับพวกโปรตีนเสริมโปรตีนเพราะว่าแพะพวกนี้ร่างกายตัวมันใหญ่
โปรตีน
ถ้ามันกิน หญ้ากินใบไม้อย่างเดียวมันไม่เพียงพอต่อร่างกายมันก็ต้องมีอาหารพวกนี้เสริม
อืม ใช่
แล้วก็เป็นอาหารหยาบคือรอบเย็นจะเป็นหญ้าเป็นกล้วยสับแล้วก็
อ่า
ไอ้ทางปาล์มแล้วแต่วันไหนมีอะไรก็กิน
อืม อ่า
คือเราจะฝึกให้กินเป็นทุกอย่าง
ค่ะเพราะ
เพื่อว่ามีอะไรก็กินอันนั้นใช่ครับ
ไม่ได้กินได้ เพราะว่าเห็นที่เขาในเหมือนสวนสนุกนะมีแค่หญ้าให้เขากิน
ใช่ครับอันนั้นคือเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็มีอาหารเสริม
อ๋อ เขาก็กินอาหาร อ่าค่ะแนะนำอีกหน่อยค่ะ
อันเนี้ยคือแม่พวกนี้จะเป็นนำขึ้นเครื่องมาเลยพวกนี้
โอ้
มาจากแอฟริกาเลยครับ
ที่ปากินก็ดูฟันของเขาสิ
เนี่ยพวก เข้ามาได้เลยครับ
ยาวเป็น
อันนี้จะเป็นแม่ที่ขึ้นเครื่องมา
อืม
นำเข้ามาโดยตรง
ค่ะ แต่ว่าพวกนี้ไม่ดุเหรอคะนี่
ไม่ครับ
เคยเห็นแต่ไอ้ที่เห็นแพะที่เขาชนกันป้องป้อง
ไม่ครับพวกนี้มันคือมันค่อนข้างจะชินกับคนเพราะเราเนี่ย
เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กอ่าค่ะ
เล่นกับมันได้ลูกใช่ครับผม อันนี้จะเป็นพวกแม่นำเข้าจากแอฟริกา
ค่ะ พวกแม่พวกนี้คือมีท้องหรือยังคะ
เนี่ยท้องอยู่ครับ
ท้องแรกเหรอคะ
อันนี้ท้องที่สามแล้วครับ
โอ้
ตัวนี้น่าจะห้าท้องนะครับ
อืมดีจังแล้วไอ้ท้องหนึ่งเขาจะมีลูกประมาณกี่ตัวได้คะ
ขั้นต่ำเริ่มที่หนึ่งตัวของผมเคยมากสุดคือสี่ตัวคือแม่ตัวนี้เคยได้แฝดสี่
โอ้ แปดสี่แปดสี่ก็จะลำบากหน่อย
ครับผม ใช่คือให้ดีเอาสองตัวกำลังดีครับ
ค่ะแต่ว่าเราก็กำหนดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ แล้วเราจะผสมยังไงคะมีพ่อพันธุ์หรือว่า
ใช่ใช้การผสมจริงใช้พ่อพันธุ์สูง
อ๋อ แล้วเราจะมีพ่อพันธุ์ไหม
นี่ครับ
เอ้ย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  อ่า
อันนี้สายพันธุ์คนละสายพันธุ์กับพวกหัวแดง
ครับมีเมียเยอะนะเราเนี่ย
แต่ว่าพวกหัวแดงจะใช้พ่อตัวนู้นครับ ไอ้ตัวที่ตัวแรกเนี่ยของเราเนี่ย
ค่ะ
พ่อพันธุ์แอฟริกาเหมือนกัน
อืมนั่นมันพ่อ
ตัวแรกนู้นนะครับ
ค่ะ
จะเป็นฝูงพวกนี้หมดเลย
เออเขายาวมาก อ่าเยอะนะเนี่ยพ่ออยากเป็นแพะไหมเนี่ย
ไอ้พวกนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะคุมแค่ชุดนี้ครับ จะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
อ๋อค่ะแล้วชุดนี้ก็หัวแดง
ใช้อันนี้แม่ลูกครับ
อ๋อ แม่ลูก
นี่แม่แล้วก็ลูกมันสองตัวอันนี้แม่แล้วก็ลูกสองตัว
แล้ว ทานอาหารเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่กินเหมือนกันหมดครับ
อ๋อ
อาหารพวกนี้ก็จะคือเสริมพวกโปรตีน
ค่ะอ๋อแล้วก็ตอนเย็นก็ดับเป็นหญ้าที่เป็นอาหาร
ใช่ตอนเย็นเป็นหญ้าเป็นกล้วยเป็นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า งั้นเดี๋ยวประมาณสัก8 เดือนก็แยกออกมาเหรอคะ เพื่อที่จะได้ผสม
อันเนี้ยคือลูกแพะเนี่ย3 เดือนก็จะเริ่มหย่านมแล้วครับ
อ๋อพอหย่านมเราต้องแยกออกจากแม่
แยกจากแม่แล้วแม่จะท้องใหม่
อ๋อ เออ3 เดือนเหมือนคนเลยเนาะ การดูแลโรคของเขาอะค่ะ
ครับผม
ปกติถ้าป่วยถ้าอะไรก็จะ
ฉีดยา
ฉีดยา
เราจะมียาคือพวกนี้ คือพื้นฐานที่เราเลี้ยงสัตว์พวกนี้ได้คือเราต้องรู้จักยา
รู้จักยา
รู้จักการรักษาเอง
อืม
เบื้องต้น ถ้าอะไรที่มันหนักที่เราแบบว่า อย่างพวกภายในที่เรามองไม่เห็นก็ต้องไปโรงพยาบาล
ต้องเรียก
ไปซาวไปเอ็กซเรย์เหมือนคนเลยครับ
อ๋อ
ใช่มันก็มีโรงพยาบาลพวกสัตว์ที่เขารับทำพวกนี้แต่ว่าเคสเบื้องต้นพวกป่วย
สวนสัตว์ค่ะ
หวัดไข้
เราก็จะดูแลของเขาเอง
ท้องเสียอะไรเงี้ย เราดูแลของเราเอง
อ่าแล้วมี
คือเราจะมียาประจำฟาร์ม
ค่ะแล้วก็มีสัตวแพทย์เข้ามาดูบ้างไหมคะ
สัตวแพทย์ก็จะมีของปศุสัตว์ของอำเภอครับเรื่องดูแลเรื่องการตรวจโรคประจำปีการเจาะเลือดอยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเราก็จะมีใบรับรองฟาร์มว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานที่ได้การรับรองจากกรมปศุสัตว์
อืม ค่ะ อืม
คือที่นี่คือขออนุญาตถูกต้องทุกอย่าง
ค่ะ
มีใบรับรองมีทุกอย่าง
ใช่ค่ะนี่ลักษณะเขานี่เราดูยังไงคะเนี่ยไอเห็นเขามันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่มันเป็นที่สายพันธุ์เป็นที่ว่า
สายพันธุ์
ต้นเหล่ามันเรื่องทางเขา
อืม
มันอยู่ที่
ที่ต้นทางที่ว่าเขาพันธุกรรมเขาเกิดค่ะ
พันธุกรรมมันพันธุกรรมมัน ใช่ครับอยู่ที่พันธุกรรม
แต่ว่าตัวผู้ตัวเมียเขามีเขาหมด
ใช่แต่ว่าพันธุ์พวกนี้ก็ มันก็จะไม่มีเขา
อืม
มีทั้งมีเขาและไม่มีเขา
นี่พ่อสามตัวเนี้ยมันไม่มีเขา
สามตัวนี้ไม่มีเขาโดยธรรมชาติ
ค่ะ เอออันนั้นเขาเล็ก
แต่เป็นสายพันธุ์เดียวกัน
อ่า
มันมีทั้งมีเขาและไม่มีเขา
แล้วกรณีถ้าแบบว่าสนใจเหมือนพี่สนใจจะซื้อหรือว่าสนใจจะ เอาละเอาโหดร้ายหน่อยเอาไปแกงเนี้ยน้องแบบว่ามีการขายหรือว่าการจำหน่ายยังไงบ้างเนาะ
คือแพะชุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์ที่ว่าส่วนใหญ่คนจะซื้อไปขยายพันธุ์
ไปเลี้ยง
จะไม่ใช่แพะที่ว่าเอาไปทำเนื้อครับ
เนื้ออืมครับ
ใช่ เพราะว่าที่ทำเนื้อก็จะคือเป็นแพะที่เป็นลูกผสม
ค่ะ
ที่พัฒนาเพื่อขายเนื้อชั่งกิโลอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่อนาคตที่นี่ก็จะทำ
ค่ะ
เนี่ยจะทำพวกแพะ
ไปขายเนื้อ
ไอ้ลูกขุนที่ว่าขายเนื้อครับ อนาคตที่นี่มีหมด
อืม
คือตอนนี้เพิ่งย้ายมาแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าก็
เราเริ่ม
เพราะว่ามันเริ่มทำหมดตั้งแต่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่ม
เริ่มขยับขยายไปเริ่ม
ทำคอก ตั้งใจจะเลี้ยงสัก300ตัวแพะขุน
ครับอ่า
300ตัว
เหมือนเราเลี้ยงแล้วอ่ะถ้าพี่จะซื้อไปขยายพันธุ์ล่ะเหมือนว่าน้องจะแนะนำอะไรอย่างเช่นว่าอ่ะพี่เริ่มใหม่เลย
คือถ้าจะซื้อไปขยายพันธุ์อย่างมือใหม่อะผมจะแนะนำให้ซื้อแพะที่ว่า
ค่ะ
มันโตแล้วคือว่า คือถ้าแพะเล็กไปอย่างเงี้ยบางทีการจัดการดูแลไม่ดีมันจะป่วยง่ายอะไรง่ายและการปรับตัวมันจะไม่เหมือนแพะใหญ่
อืม ค่ะ อ๋อ
แพะเล็กมันจะปรับตัวยาก
ค่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งออกจากแม่มันไปบางทีมันไปมันก็ซึมมั่งไม่กินมั่งใช่
อืม อ๋อเออเหมือน
แต่ถ้าแพะใหญ่แล้ว
ค่ะ
แยกออกไปอยู่ตัวด้วยตัวเองนานแล้วอย่าง7-8 เดือนขึ้นไปเงี้ยการปรับตัวมันจะง่ายกว่าแพะเล็กครับ
ครับ
ผมก็จะแนะนำคือ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำแบบนี้ให้เอาไปที่ว่าตัวมันใหญ่ราคามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะครับ
ค่ะแล้วถ้าเราซื้อเราก็ซื้อเป็นคู่ใช่ไหมคะต้องซื้อเป็นคู่หรือว่า
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่บางคนที่เขามาซื้อเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขาก็จะมาซื้อตัวผู้บางคนเขาก็ซื้อผู้เมีย
อ๋อ
แต่ก็ต้องเอาเป็นแบบว่าคนละพ่อแม่เพื่อที่จะให้ไปผสมกันได้
ค่ะอืม
ถ้าเราพ่อแม่เดียวกันเนี่ยบางทีเลือดชิด
อ่า
ลูกออกมาไม่แข็งแรงมั่งอะไรเงี้ยพิการมั่ง
โอ้มีแบบนี้ด้วย
มันเหมือนคนนะเป็นใช่ใช่เป็นเลือดชิด
ค่ะมันเหมือนคนใช่อ๋อมีการเลือดชิดมี
ใช่ใช่ครับ
พันธุกรรม
ใช่คือส่วนใหญ่ถ้ามือใหม่ผมก็จะแนะนำให้ซื้อแพะที่มันสัก7-8 เดือนขึ้นไป มันจะไปเลี้ยงง่ายกว่าถ้าเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ที่ว่า
เขาจะป่วย
เพราะว่ามือใหม่บางทีเขายังไม่เป็นเอาไปบางทีไม่รู้ว่าต้องปรับยังไงบางทีไม่กินอาหารมั่งป่วยมั่งมันก็เสี่ยงที่จะตาย แต่ถ้า7-8 เดือนขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ด้วยตัวเองแล้วกินเป็นแล้ว ก็คือมันจะปรับตัวง่ายครับ
อืม
แต่พวกที่เพิ่งออก จากแม่เนี่ยมันต้องการดูแลพิเศษหน่อย
ค่ะ
การกินอะไรก็ต้องพิเศษกับเขา
อืม ค่ะกรณีน้องขายเนี่ยน้องขายเป็นแบบว่าเป็นตัวขนาดราคาน้ำหนัก
เป็นตัวเลยครับ ราคาอย่างสายพันธุ์บอตัวผู้เริ่มที่20,000
อืม
ตัวเมีย25,000
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นแล้วแต่ความสวยแล้วแต่พันธุกรรม
อ๋อ
แล้วแต่สายพ่อแม่
ค่ะ
อย่างพวกนี้ตัวผู้เริ่มที่10,000
อืม
ใช่ครับตัวผู้ตัวเริ่มที่10,000
ก็ประมาณก็ที่น้องบอกไปก็5-6 เดือน
ใช่ครับผม
ค่ะ5-6 เดือนก็10,000 แล้วพวกเธอ
ใช่ เริ่มต้นที่10,000
ค่ะ อืม ตัวเล็กโอเคค่ะค่ะเวลาไอ้จะให้เขาออกจากนมแม่คือหย่านมอ่ะน้องต้องทำยัง
คือเราต้องแยกออกเลยครับ แยกออกเพราะว่าเนี่ยอย่างพวกเนี้ยคือมันพร้อมที่จะแยกแล้วมันกินอาหารเก่งแล้ว
อ๋อ อ่า
ใช่
กินอาหารเขาก็แยกได้
มันกินอาหารกินหญ้ากินอะไรเป็นแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าแม่มันนมเริ่มน้อยลงเพื่อว่าจะผสมพันธุ์ใหม่ไงมันก็จะไม่พอลูกกินมันก็จะ
ก็ จะ
หนีแล้วครับจะเตะแล้วครับอันนั้นคือว่ามันคือสัญชาตญาณมันใช่เพื่อว่าที่จะผสมใหม่
อ่า มันเป็นธรรมชาติของเขาอ่า ค่ะ
ใช่มันก็จะไม่เอาลูกพวกนี้แหละแต่พวกนี้พอแยกไปมันก็
มันก็หากินของเขาเอง
กินเองได้เนี่ย ใช่ครับมันกินเป็นหมดแล้วครับเพราะว่าพวกนี้ ไม่เกิน1 เดือนเนี่ยมันจะเริ่มเลียอาหารแล้วครับ มันจะกินอาหารตามแม่นะครับ
อ่า
พอได้สัก3 เดือนหรือว่า3 เดือนครึ่ง4 เดือนเนี่ยมันแล้วแต่ความสมบูรณ์เราก็เริ่มแยกออก
ค่ะ แพะที่น้องเอาไปประกวด
ครับผม
ประกวดจะเป็นแบบ เขา
แบ่งตามสายพันธุ์
แบ่งอ่า
แบ่งตามสายพันธุ์แล้วก็แบ่งเป็นรุ่นตามอายุ ดูจากฟัน ฟันน้ำนมฟันหนึ่งคู่สองคู่สามคู่
ดูจากฟัน อ่า
แยกเป็นรุ่นเพศผู้เพศเมีย
เพศเมียเพศเมีย
ใช่แยกเป็นรุ่นเป็นรุ่นแต่ละรุ่นแข่งกัน
อ๋อ มันแต่ละรุ่นนี้เขาอ๋อเขาดูฟันแต่ว่าเขาไม่ได้รู้ว่าช่วงอายุไอ้กี่เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน
คือฟันน้ำนมเนี่ยบางตัวก็8 เดือนบางตัว15 เดือนก็ยังเป็นฟันน้ำนมก็คือยังอยู่ในรุ่นเดียวกัน
อ่า
มันก็แล้วแต่ความได้เปรียบเสียเปรียบในช่วงอายุแต่บางทีตัวเล็กก็ชนะตัวใหญ่
เออ แก่ เท่าเท่าทารก
มั
เขา
น
ดูความสวยงามความดูบึกบึน
ใช่มันดูหลายอย่างครับดูความหลายอย่างบางทีตัวใหญ่แต่ว่า ไม่สวยก็แพ้ให้กับตัวเล็กตัวเล็กสวยกว่า
อ๋อ
มันไม่จำเป็นต้องใหญ่แล้วต้องชนะครับ
ใช่อ๋อ
ใช่มันดูความสมบูรณ์
มันจะดูตามลักษณะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเงื่อนไขของกรรมการ
ใช่ใช่ ใช่คือเราเข้าไปในสนามอะมี100 คะแนนเท่ากันหมด แต่ก็จะโดนตัดออกเรื่อยๆ ใครที่โดนหักน้อยที่สุดอ่ะคือผู้ชนะ
อืม อ่าคุณชนะ
เข้าไปมี100 คะแนนทุกตัว เขาก็ดูข้อบกพร่องตัดไปทีละหน่อยละหน่อย พอมาครบทุกข้อปุ๊บตัวไหนที่คะแนนเหลือเยอะที่สุด
เหลือเยอะที่
นั่นคือผู้ชนะ
อ๋อ
ครับลดเคมี
อืมใช่ค่ะ
บางคนเอาไปทำปุ๋ยหมักเอาไปใส่บ่อหมักหมักกับพวกเศษใบไม้เศษอะไรเงี้ยเป็นปุ๋ยหมักขายดีมากเลยเนี่ย
นี่ นี่กระสอบละ40ใช่ไหมคะว้าวขายได้ทุกอย่าง
40 บาท เขาโทรมาจะเอาเป็นร้อยเลยแต่ว่าช่วงเนี้ย
โอ้ไม่ทัน
แม่เรามีแค่นี้ไงแม่ก็เก็บใส่ฟาร์มตัวเองมั่งไปใส่ที่บ้านมั่งไปใส่ที่นู่นมั่ง
อ่า ใช่ค่ะ
เนี่ย40 บาทขายได้หมดเลยอืม
ครับวันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณน้องน้องไนท์น้องพีท
ครับผม
น้องไนท์มากๆเลยค่ะที่ให้ความรู้แล้วก็ให้แนวทางแนะนำแนวทางเพื่อที่จะให้คนที่สนใจและคนที่แบบว่าไม่รู้
ครับผม
แบบไม่รู้เรื่องเนี้ยแต่ว่าสนใจที่อยากจะทำจะได้มีแนวทางให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ